กินเก่งอ่ะกินหมดเลย เอาให้เด็กสิตัวนี้เป็นเด็กนะ
ไม่ตัวนี้ไม่ดุจริง
เจ๊อยากลองให้ตัวนี้บ้างอ่ะได้ไหม
ได้ตัวนี้ไม่ดุจริงนะ มันอยู่ในหนังที่เราเคยดูอ่ะ
Monster นะคะนั่นคือนกแก้วค่ะ อ๋อรู้แล้วมันอันลิ้นเขี่ยเอาเต่าซูคาต้ายักษ์ตัวใหญ่มากหนูว่ามันมีต้องกลัวแน่ถ้ามันมีจับ เหลือตัวเดียวตรงนั้นได้งั้นมาล่อตรงนี้ตัวนี้จะได้อยู่เข้าฝูงด้วย
ถ้าอยากกินขึ้นมาเลยนะกินกินกินมัมมัมก่อน
ตัวไหนอ่ะ
ทำไมมันนั่งนิ่งจังเลยเนี่ย
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้น้องเจียหมิงและน้องจีโบจะพาเพื่อนๆมาชม Wonder Monster ที่ Central Plaza กันค่ะ
ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะบอ จูงมือกันสิระวังคนด้วยนะ เดินเอาโบมีหนูด้วยอ่ะว่าจะชอบหนู มามีอยากเอาหนูไปเลี้ยงอ่ะ เฮ้ยกระต่ายอ่ะกระต่ายป๊าป๊าไปดูกระต่ายกัน
ต่ายอยู่ไหน
นี่ไง ดูสิ มามีอยากเอาไปเลี้ยงอ่ะ นกแก้ว หรือนกขนหยก อ๋อนกขนหยก Monster
ไม่เห็นขยับเลยอ่ะ
ไปดูข้างในดีกว่า เอาไปทำอะไรเหรอ เฮ้ยมามีหนูเคยเห็น มันอยู่ในหนัง ไปดู
นี่ มันอยู่ในหนังที่เราเคยดูอ่ะ
ใช่ มันอยู่ในหนังที่เราเคยดู
มันจะมีคนข้างในแล้วก็มีชุดสีแดง
เฮ้ย เปิดหน้ากากไม่ได้
เพราะว่ามันป้องกันไม่ให้เห็นหน้าถ้าใครเปิดหน้าออกมาคนนั้นจะโดนยิง แล้วก็ปัง
ป๊าป๊ามาดูตรงนี้
ปัง
เป็นอะไรอ่ะ
ว้า ว
monster monster นะคะป๊าป๊าคะไปดูตรงนั้นสิคะ งู
อุ้ยงูสีส้ม
งูคอนนะคะป๊าป๊าคะทำไมมันถึง
งูคน ก็มันอยู่ข้างในนั้นไง
อยู่ไหน
นั่นไง
อ๋อเห็นแล้ว มันอยู่ใต้ใต้ของแผ่นตัวนี้ นี่เปิดไม่ได้
ไม่ได้
เดี๋ยวมันกัดเลยนะ ว้าวนกเอซี
เดี๋ยวมาดูก่อน
กิ้งก่าเหรออีกัวน่า
อีกัวน่าสีเขียว
สีเขียวว้าว
ความสวยงามของรูปร่างหน้าตา
นั่นคือนกแก้วค่ะ มันเขียนว่าอะไรอะตรงนั้นอะหนูขอไปอ่านกันนะ
ขออ่านก่อนนะ
กรุณาอย่าสัมผัสตัว
เก็กโก้ลีโอค่ะสัตว์
เพราะว่าอะไรอ่ะป๊าป๊า
ยิ้มนะคะ
ป๊าป๊าคะมาดูนี่สิคะ
จับมาเล่นได้ตลอดเวลาเลี้ยงง่ายกินอาหาร
มูนแอน โก มาคอนเป็นนกแก้วขนาดใหญ่
มาโค นก
แก้แขน
ถิ่นกำเนิดอยู่แถบอา
ถิ่นกำจัดอยู่แถว
แล้วก็
อเมริกาใต้
น้องพักเอา
เฮ้ย
เก็กโก้ลีโอค่ะ
ว้าวมี
โอ้ยตัวนี้ ขนลุกเลยค่ะจิ้งเหลน
เขาสามารถป้อนกระต่าย
กระต่
ดูด
ได้ด้วยนะ
าย
เอามือไป
ขอป้อนกระต่ายได้ไหม
ล้อเล่นนะคะ
น่ะเขาขายยังไง
พี่โบ๊ทมาซื้ออาหารกัน
อันนี้
อันละเท่าไหร่คะ
การต่อมานะคะจะเป็นเราก็อยู่ในตอนในทะเลทรายด้วยนะกว่าจะปีนป่ายตามก้อนหิน
เอาสามอันค่ะเอากระดาษค่ะ นี่ค่ะ
นี่ของโบด้วย
หรือว่าต้นไม้ค่ะใจดี
หนึ่งอันยี่สิบเหรอ
ให้ถูกนำมาเลี้ยงที่อเมริกาแล้วมาขยายพันธุ์
เอานกไหมล่ะเอานกด้วย
ผสมเป็น
เอานก
หนึ่งเนาะ
ที่หลากหลายกลายเป็น
ด้วยค่ะ อันหนึ่งหนูจะให้ตัวเล็กตัวสีแดงค่ะเอาไหม
แล้ว ดังมากค่ะเด็กๆได้นะคะ ป้อนอาหารนกป้อนอาหารกระต่ายไปดูหมูแคระดีกว่า
จับแน่นๆนะคะ
เด็กๆชอบมากเลยถ่ายรูปได้นะคะแต่ว่าสัตว์แต่ละชนิดเขาก็จะมีป้ายว่าเออห้าม
หมดแล้วเหรอ
หมดไวจังเลย
และใช้ขนสัตว์ทำเสื้อผ้าปัจจุบันจัดตามใบ
เดี๋ยวแป๊บนึง จับแน่นๆ
เอาให้สีแดงไหม
มีอเมริกันฮัสกี้ล็อกนะคะเป็นกระต่ายหูตกแคระนะคะลักษณะเด่นก็มีหูตกขนยาวนะ
อ๋อรู้แล้วมันเอาลิ้นเขี่ยเอา
หนาสวยงามนะคะลำตัวที่สั้นนะคะและหัวกลมขนาดใหญ่นะคะหูที่หนาแล้วก็มีขนขาวหลากหลายค่ะต่อมาที่ได้รับความนิยมมากนะคะคุณพี่อยากได้ไหมคะ
เจ๊จะไปป้อนตัวนั้น
อ๋อไม่หันนะคะนี่ไม่หันเขาเลี้ยงไว้ดูเลย โอ้ยจะมาเอาหมูแคระที่ฉันไปหันไม่ได้นะคะหมูจิ๋วนะคะ Potbelly ค่ะ Potbelly โตเต็มที่จะมีน้ำหนักตัวอยู่ที่
มามีแล้ว เขาก็ตายแล้ว
สามสิบถึงห้าสิบกิโลกรัมสูงสิบห้านิ้วสามารถเราเลยทีนี้เลือกก็ยังเป็นห่วง
ป้อนอาหารนกหนึ่งถ้วยยี่สิบบาท
ไหนๆก็ดูหน่อย
สามถ้วยห้าสิบบาทอ้อ
นี่เลย
ไปเลยให้กระต่ายเลย
ขอบคุณค่ะ
นะคะน้องเลี้ยงไว้ดูเล่น
ให้หน่อย มิถือให้มา
บางคนไปจับท้องน้องแล้วก็แบบ อย่าคิดอย่างอื่นนะคะ
มิถือให้หนึ่งไหม
หนูจะเอาผักให้น้องเขาด้วย
ห้ามเอาไปกินนะน้องน่ารักขนาดนี้นะคะ
ได้ค่ะ
ให้ให้ให้นมให้นมน้องหมูได้นะ
ไม่หนูชอบตัวสีขาวอามัมมัม
เขาไม่กัดใช่ไหมคะ ไหน พุงน้องแน่นจังเลยอ่ะชอบไหมคะ เดี๋ยวต่อว่าเอาไปกินนะ กินไม่ได้นะ
อ่ะมามัม ขอบคุณก่อนขอบคุณ
ไม่ได้นะน้องน่ารักมากเลยอ่ะนี่ก็เป็นหมู
อ่ะขอบคุณ
อ่ะ
แคระหมู
อ่ะ
ขอบคุณขอบคุณก่อนขอบคุณ
จิ๋วนะคะให้อาหาร
อ่ะ
ก่อน
ดี
น้องได้นะคะ
ขอบคุณก่อนเดี๋ยว
มาก
ป้อนนมหมูแคระขวดละยี่สิบบาทสามขวดห้าสิบอ่ะน้องเอาไปให้นมน้องหมูได้
นี่นะ
น้องหมูน่ารักนะคะน้องหมูไม่กัดนะคะ ถ่ายรูปได้นะคะให้อาหารน้องอ่าเต่าซูคาต้า เด็กๆก็ชอบเต่าซูคาต้าน่ารักมากๆเลยนะคะ
ดีมาก
ให้อาหารน้องได้นะ
หมดนี้ไปล้างมือ
อย่าเอามือไปแหย่น้องนะคะน้องกัดไม่ปล่อยนะเด็ก
สองขวดเลย
ๆวันนี้ในงานของเรานะคะกับ
เดี๋ยวไปให้อาหารหมูด้วยเดี๋ยว
มันแย่งกันมันแย่งกัน
Wonder Monster สองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดตุลาคมถึง หนึ่งพฤศจิกายนนะคะ
อีกอันนึงล่ะเดี๋ยวให้ตัวสี
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไป
เปิดโลกหลอนกับ
ขาว
ให้นมหมูลูก
เหล่า monster แล้วก็สัตว์แปลกหายากกว่ายี่สิบ
เดี๋ยว
อีกอันนึงอยู่ไหนอ่ะ
ห้าสายพันธุ์น่ารักมากผู้ปกครองเวลาพา
หมดแล้ว
หรือว่ามาเล่นกับสัตว์ก็เมืองของทวีป
เม ดากอนนะคะ
แอฟริกาไม่ชอบอยู่กับที่ชอบยืนสังเกตการเพื่อตรวจดูแล้วก็ดมกลิ่นศัตรูค่ะมีแคทเป็นสัตว์สังคมอยู่รวมกันเป็นฝูงนะคะทำโพรงใต้ดินเพื่อต่อกันเป็นเขาวงกตเพื่อเอาไว้หลบหนีศัตรู
อันนี้คือเมดากอน มาดูนี่ มาดูนี่ Oh my god จังเหลนโม ทังมาดูนี่มาดูนี่
น้องนอนแล้วอ่ะ <laughs> น้องนอนน้องบอกว่าเหนื่อยมากเล่นกับคนเหนื่อยมากนะคะนี่ก็เป็น
เกกคู่ ดูสิไข่ขนปู
บรรยากาศภายในแมวพวกโฟมอาบน้ำ
มันกินหนอน
เจหมิงจีโบจะให้เต่าหรือว่าจะให้หมู
นะคะหรือว่าสเปรย์ต่างๆได้ค่ะวันนี้เรามีโปรโมชั่นจำหน่ายนะคะสายเตอร์
มันไหนอ่ะขวดนมให้หมู
สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงความสุขกับ Wonder Monster สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะในช่วงนี้เดี๋ยวพักสักครู่เดียวขอบคุณค่ะ
เข้าไปใกล้ๆน้องสิลูก
เอ้ย
กินเก่งมากเลยอ่ะ
กินเก่งอ่ะกินหมดเลย
ดูของโบมันมันมันไม่ปล่อยโบเลย
มันกินเข้าไปแล้วอ่ะ
ต้องจับแน่นๆค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เขาเก็บเองลูก
อืม
อ่ะน้องโบ
ดูสิตัวนั้นยังกินของหนูอยู่เลย
น่ารักกับตัวเนี้ย
แต่ว่าตัวนี้เป็นเด็ก นี่ไงมันให้นมนะเอ้ย เพื่อบด
ไม่เอาตัวนี้ไม่เอา
เอาให้เด็กสิตัวนี้เป็นเด็กนะ
ไม่ตัวนี้ไม่ดูจริง
ยกขวดขึ้นลูกยกขวดขึ้น
ยกขวดขึ้นจิโว
ยังขวดขึ้นยังขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
มานี่เจ๊จะสอน
โหน้ำลาย นี่ใช่หมูหรือใช่กิ้งก่าเนี่ย
ยังขึ้นตั้งขึ้น
ขอบใจนะเจ๊หมิงที่ทำให้เขาลูบหัวมัน
เจ๊อยากลองให้ตัวนี้บ้างอะได้ไหม
ได้ตัวนี้ไม่ดูจริงนะ เห็นไหม ไม่ดูจริง
ตัวนี้นี่แหละที่เอานมหนูไป อือหือ มีอะไรอีกอะไปตามหมามีปะมีแคทมีแค่หนึ่งตัวเหรอบ๊ายบาย
นอนขด
มา เต่าซูคาต้ายักษ์
ตาคมเอามาให้ตัวหนึ่งเลี้ยงให้ดีๆนะเข้าใจไหม ตาคมซื้อให้ตัวหนึ่ง ครับเดี๋ยวตาคมซื้อให้
ตัวใหญ่มากหนูว่ามันมีต้องกลัวแน่ถ้ามันมีจับ
ดูนะ
ดูนะ
เนี่ยจับตรงกระดองมันได้
อินเดียเฟนเลสมีอาหารให้นกด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าไก่นะลูกไก่หรือนกเนี่ย
ไก่มั้งคะ มามีไปดูอาหาร
ไม่เอา
หนูกัสปี้
หนูแกสปี้ หนูชอบตัวนี้
หนูแกสปี้กินอาหารไหมคะ
โอ้
แกสปี้ไหม
เอาค่ะ ไหนอะมามี
อ่ะอันนี้คนละตะกร้าเลยอ่ะหยิบเลย คนละตะกร้าอันนี้ด้วยหนึ่งอันให้น้องหยิบเองเลย
หนูอยากได้
เดี๋ยวอันนี้ไม่หยิบให้อ่ะพี่คะ
หนูอยากได้สีขาว
นี่ไง ไม่ไม่น้องโบหยิบเอาตะกร้าเนี่ยลูก
หนูจะให้อาหารหนูแคสปี้นะคะ ฝั่งนี้ก็หนูแคสปี้ ฝั่งนี้ก็หนูแคสปี้เหรอ หนูอยากให้ฝั่งนี้ตัวนี้ด้วย
เอามือถ้าอยากกินขึ้นมาเลยนะ
อืมตัวนี้ก็เยอะนะเนี่ย
อ่า
อะไรอ่ะ หนูอยากให้ตัวสีขาวตัวนี้มันก็มาแย่ง
แครอทนะคะ
ได้ค่ะนี่ค่ะ
กินกินกินหม่ำ
ตัวไหนอ่ะ
ตัวไหนก็ได้แล้วแต่หนูเลย
หม่ำก่อน
เอาตัว
ตัวนี้ทำไมมันนั่งนิ่งจังเลยเนี่ย โอ้กินเฉยเลย
โอ้ขอผัก
เวลาให้จับไปด้วยนะคะ
มันบอกว่าอยากกินผัก
จับไว้ด้วย อ๋อเหรอคะ
เดือนนี่ นี่ค่ะ
หนูให้ตัวนั้นมันเศร้า
เวลาให้ถือไว้ด้วย
ในที่สุดก็ให้ได้เพราะมันตัวเล็กมันเศร้ามากเลยมันน่าเศร้ามากเลย เฮ้ย กินไหม
โอ๊ยมันดึงไฟอ่ะ
กินดีๆสิ
ใช่
จะลองให้ตัวนี้ดูก็แล้วกัน
กินน่ารักดีเนาะ
กินทีละนิด
ขอขอเจหมิงหน่อยได้ไหม เขาจะใช้น้อยๆเลย
ผักไหมมาไหมคะถือผักไว้ให้หนูหน่อย เหลือตัวเดียวตรงนั้นได้งั้นมาล่อตรงนี้ตัวนี้จะได้อยู่เข้าฝูงด้วย ฮ่า
ไปกันเถอะ ไปสิ ไปสิ ไป
หาหมดหรือยังคะ
ขอบคุณค่ะมามี เอาเจเจ
จับอย่างเงี้ย แล้วก็ยิงเข้าไปเลย
มอนสเตอร์สีส้มค่ะ ตัวนี้มีขนฟูๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวรอบสีแดงชุ่มฉ่ำ
มันเป็นรูปเจี๊ยบมั้งเพราะว่ามันมีขนปุยแถมยังมีปากสีเหลืองแล้วตาเหมือนลูกเป็ดด้วย
ใช่ ไปดูตัวอื่นกันดีกว่า ฟันแหลม แล้วก็มีเหงือกด้วย
ข้างบนมันมีเขาค่ะเหมือนวัว
เขาค่ะ
แล้วก็มีตาที่เหมือนผี แล้วก็มีฟันที่แหลม
เขาเรียกว่าเขี้ยวหรือเปล่า
มันอาจเป็น
เขาเรียกว่าเขี้ยวนะคะ
ไดโนเสาร์
เขาเรียกว่า
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์เพราะมันมีอะไรข้างบนก็ไม่รู้มีเขาค่ะ
ใช่ ใช่
เขาเรียกว่าเขานะคะ
เฮ้ยอะไรอยู่ตรงนี้
อย่างที่เห็นได้
เหมือนเยลลี่ลูกตา เลยอ่ะ มาดูนี่ ขึ้นหลังเขา แต่ตอนนี้มันยินดี
ค่ะมัน
มันยินดีต้อนรับ
มัน มันชอบกินคนตัวนี้มันชอบกินคนพอคนมาอยู่ใกล้มันแล้วสอดมือเข้าไปมันจะกินเล
เฮ้ยดูสิกุ้ง
มันมีหน้ากากสี
หน้ากากสี่เหลี่ยม
สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม
ใช่ ใส่ชุดสีแดงลายดำ
แล้วก็
ตัวนี้
มีตัวนี้ด้วยมันมีอันนี้อยู่บนหัวเหมือนมัน happy birthday อะไรแล้วมันก็เย่เย่เย่กัน
ฮะ มัน Happy Birthday Monster ตาเดียว
ได้เดียว
ไปตรงนี้ก่อน อยากจับกุ้งจังอ่ะขอจับกุ้งได้ไหมมามี
เล่นปลาคาร์ฟไหม
ไม่อ่ะ
อ๋อจะจับกุ้งเหรอโอเคเท่าไหร่อ่ะ
หนูอยากตกกุ้งอ่ะ เขาเรียกว่าคันเบ็ดนะคะ
เดี๋ยวพอ ใช่
หนึ่ง
นิ่งๆเลยนะคะ
เฮ้ยหนูต้องไม่ได้รางวัลแน่ๆ
นี่ไอโบตัวสีส้มเนี่ย พอแล้วดึงเลย ดึงเลยใส่ใส่ใส่นี่เลย โอ้
พี่โบได้สองตัวแล้ว
จีโบได้สองตัวแล้ว มีอยากให้อ่ะ ยี่สิบบาทขวดละยี่สิบบาทนะคะเก็บมานี่ค่ะให้อาหารปลาคาร์ฟกันโอเคไหมคะทำอย่างนี้ลูกเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยดูหมามีดิเนี่ย
ดูเขาดิ
อืมแย่งกันกินใหญ่เลย เนี่ยกินใหญ่เลยปลาดูดิ <laughs> มันดุนะเจ๊หมิง
ดูดอยู่ค่ะแต่ว่าดูดแล้วก็หนี
แถมแถมปลาแถม แถมเนี่ยยังมีคนมากินเลยนะเนี่ยแถมแถมแถมโอเคหมดแล้วเชิญพี่เขาลูก อืม เจ๊หมิงทำไมปลามันเป็นสีนี้อ่ะ
ไหนอะมันมีแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย
อันนี้คือบ่อปลาไงลูก
บ่อปลาแล้วทำไมเขายังไม่ใส่ปลา
เขาจำลองให้ดูว่าถ้าเกิดเราซื้อก็จะเป็นอย่างนี้แล้วเราเข้าไปใส่น้ำที่บ้านเอาไงคะ
ถ้าเป็นหนูซื้อหนูจะซื้ออันนี้ให้ปลามันสวย
เรียกปลาด้วยนะ
ป๊าป๊าคะมานี่ค่ะ
หมาหลับแล้วอ่ะ
ดูสิถ้าตัวนี้มันนอนมันแลบลิ้นออก
เออมันน่ารักดีอ่ะตัวเนี้ย
ก็หนูไม่แย่มันมันก็แลบลิ้นหลอกไง
โอ้มันแลบลิ้น
ป๊าป๊ามาดูฝั่งนี้มันคือตัวเล็กสุด
ใช่เอาเลย มานี่
หนูชอบตัวนี้อ่ะตัวเล็กอ่ะตัวสีน้ำตาลอ่ะแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะตัวที่นอนอยู่ ผมอยากเอาไปเลี้ยงอ่ะ ตัวสีดำสวยสุดตัวสีดำ งูเหลือมมั้งแต่หนูชอบหมาหนูอยากเลี้ยงไหนอ่ะมันน่ารัก น่ารักอ่ะอยากเลี้ยงอ่ะ
แต่เวลามันฉี่ฉี่มันก็จะอยู่ข้างล่างตรงนี้ค่ะฉี่มันจะอยู่ข้างล่างเห็นไหมป๊าป๊า
ป๊าป๊าหนูอยาก เอามันไปเลี้ยงอ่ะตัวสีดำอ่ะกัดกัน
กัดกัน
กัดขาอีกไอตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
โอ้ หมากัดลูก
นี่นะคะหมาของหนูหนูชอบมันมากตัวสีดำ
ขอเขาถ่ายบ้าง เดี๋ยว เขาถ่ายบ้างเจียหมิง
กำลังกัดกันอยู่เลยนะคะมีงูด้วยนะคะ
อะไรอ่ะโบ
เจียหมิงเขาขอถ่ายบ้าง
แต่
ขอถ่ายบ้าง
ตัวที่หนูชอบมากที่สุดคือหมา
เจียหมิง
ให้เดี๋ยวเจ๊ให้เดี๋ยวเจ๊ให้รอบหลัง
ไปถ่ายก่อนโบเจ้รักมัน นี่นะคะตัวนี้ดื้อมากตัวนั้นสงบร่มรื่นนะคะตัวสีดำนะคะ
ขอเขาถ่ายบ้างดิ
โอเคป๊าป๊าคะกดปิดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่กดที่นึง อ่าให้น้องถ่ายบ้าง